ห้า เคล็ดลับการอ่านหนังสือให้เข้าใจและจำได้ไม่ลืมจากหนังสือเทคนิคการอ่านให้เอามาใช้งานได้เลยจาก Mentalist DaiGo ที่อ่านหนังสือมากกว่าวันละ สิบถึงยี่สิบ เล่ม Hi linennz นะคะ วันนี้นะคะจากหัวข้อคลิปที่บอกว่าเราจะมาพูดถึง ห้า เคล็ดลับหรือว่าเทคนิคในการอ่านหนังสือที่ช่วยให้เข้าใจแล้วก็จดจำได้ไม่ลืมเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไงอะไรอย่างไงเอ่ย โดยวันนี้นะคะเราก็ไปเจอหนังสือเล่มนึงมาจากสำนักพิมพ์ Howto ค่ะ ที่ชื่อหนังสือว่าเทคนิคการอ่านให้เอามาใช้งานได้เลยจาก Mentalist DaiGo ค่ะ ที่เขาเนี่ยอ่านหนังสือวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า สิบถึงยี่สิบ เล่มต่อวัน ซึ่งเป็นจำนวนที่แบบ โดยคุณ Mentalist DaiGo นะคะ เขาถือว่าเนี่ยเป็นอัจฉริยะด้านการอ่านใจ แถมยังเป็นนักเขียนแนวจิตวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นด้วย จากคำนำของหนังสือเนี่ย คุณ Mentalist DaiGo นะคะ เขาได้ใช้เทคนิคการอ่านที่มีความเข้าใจกลไกของสมองแล้วก็จิตใจค่ะ ที่มีการพิสูจน์แล้วก็มีการทดลองมาแล้วจากมหาวิทยาลัยชื่อดังทั่วโลกเลย โดยเทคนิคที่ผ่านการพิสูจน์แล้วก็ผ่านการทดลองมาแล้วเนี่ย ก็จะช่วยให้สามารถจับประเด็นได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถดึงความรู้จากการอ่านหนังสือเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้เลยทันที โดยในนี้เนี่ยเขาได้บอกไว้เลยนะคะว่าไม่จำเป็นต้องอ่านทุกตัวหนังสือตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับใคร หนังสือเล่มนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาก็เขียนบอกไว้เลยว่า คนที่อยากจะอ่านหนังสือเก่ง หรือว่าอยากอ่านหนังสือได้มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ หรือว่าอยากให้สิ่งที่ได้รู้เนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็คนอื่นได้จริงค่ะ โดยหนังสือนะคะก็จะมีเคล็ดลับเทคนิคต่างๆเนี่ยของ Mentalist DaiGo เนี่ยหลากหลายหัวข้อเลย เช่นนะคะ คือ สาม เรื่องหลอกลวงเกี่ยวกับการอ่านหนังสือ สาม วิธีเตรียมตัวที่จะเพิ่มคุณภาพการอ่านหนังสือให้ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้า เคล็ดลับการอ่านที่ช่วยให้เข้าใจและจดจำได้ไม่ลืม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหัวข้อนี้กันนะคะ แล้วก็ยังมี สาม วิธีการตีสนิทกับหนังสือคลาสสิกยากๆ หรือว่า สาม เทคนิคที่ทำให้ความรู้อยู่ติดตัวและใช้ประโยชน์กับตัวคุณและก็คนอื่นได้ทันทีค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือ non-fiction ที่มีการแบ่งหัวข้อเนี่ยไว้ชัดเจน รับรองว่าอ่านได้ไม่ยากค่ะ แล้วก็มีแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าหน้าเอง สามารถรีบอ่านให้จบ แล้วก็นำเทคนิคเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้เลยทันทีค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากรีบนำเทคนิคไปใช้แล้วจริงๆเนี่ย ก็สามารถดูคลิปนี้ของเรา แล้วก็นำเคล็ดลับที่เราจะบอกต่อไปนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้เลยทันทีค่ะ เรามากันที่เคล็ดลับที่จะช่วยให้เราเนี่ยอ่านได้เข้าใจแล้วก็จดจำได้ไม่ลืมกันเลยค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้แบ่งออกเป็นสามช่วงค่ะ นั่นก็คือช่วงก่อนอ่าน ระหว่างอ่าน แล้วก็หลังอ่านค่ะ ช่วงแรกนะคะคือก่อนอ่าน เขาแนะนำให้เราอ่านแบบการคาดคะเนค่ะ การที่เราจะคาดคะเนได้เนี่ย เราต้องอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยแบบ skimming ผ่านๆก่อนค่ะ skimming เนี่ยก็คือการอ่านแบบคร่าวๆค่ะ ซึ่งเราก็จะอ่านชื่อหนังสืออ่ะสายคาดปก หรือว่าประวัติผู้แต่งสารบัญ ปกหลังปกหน้าต่างๆเนี่ยเราก็อ่านให้เข้าใจคร่าวๆก่อนนะคะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรประมาณไหน จากนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้คร่าวๆแล้วว่าอ่ะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรอ่ะอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเทคนิคการอ่านใช่ไหมคะ เราก็มาคาดคะเนกันเลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะต้องมีเคล็ดลับการอ่านที่อาจจะทำให้เราเนี่ยอ่านหนังสือได้ไวแน่นอน หรือไม่ก็ จะทำยังไงเนี่ยให้เราอ่านแล้วก็จำสิ่งที่เราอ่านได้ หรือว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่เราสามารถนำความรู้ที่เราอ่านเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้เลยทันที เสร็จปุ๊บเมื่อเราคาดคะเนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาตั้งเป้าหมายกันค่ะว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้าง เช่นนะคะ เราอยากรู้เรื่องว่าเราจะอ่านหนังสือยังไงเนี่ยให้เราสามารถเข้าใจในบทเรียนที่เราอ่านได้หรือว่าสามารถจำได้ พอเรามีเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มคาดคะเนในหัวข้อที่เราอยากรู้กันเลยค่ะ อ่ะหัวข้อที่เราอยากรู้นะคะก็คือจะทำยังไงเนี่ยให้เราสามารถอ่านได้เข้าใจแล้วก็จำเนื้อหาได้ไม่ลืม เราก็มาเดาทางจากประสบการณ์ที่เราเคยรู้ๆมาก่อนเลย เช่นนะคะ เราอาจจะเคยมีความรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าอ่ะถ้าอยากแบบจำในหัวข้อเด่นๆของเรื่องที่เราอ่านได้เนี่ยก็อาจจะต้องไฮไลท์หรือเปล่า หรือว่าไฮไลท์แล้วปุ๊บมีจดสรุปโน้ตเล็กๆไว้ อ่ะเสร็จปุ๊บเมื่อเราจดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปอ่านในส่วนของเนื้อหาที่เราอยากรู้กันเลยค่ะ มาถึงจุดนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าอุ๊ย
เราข้ามไปอ่านเรื่องอื่นได้เลยเหรอ เราไม่ต้องอ่านตั้งแต่บทที่หนึ่งเหรอ
จริงๆเนี่ยหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้บอกไว้เลยนะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องอ่านทุกบทก็ได้อย่างที่เราบอกไปตอนแรก เพราะว่าเนื้อหาบางเรื่องเนี่ยเราก็อาจจะพอรู้ๆมาแล้วบ้างหรือว่าถ้าเราอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษเนี่ยเราก็ไปเจาะเรื่องนั้นก่อนเลย ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยกระตุ้นความอยากรู้อยากอ่านขึ้นมาเลยทันทีค่ะ
เพราะว่าสมมติว่าเรื่องที่เราอยากรู้เนี่ยมันอยู่บทที่ห้ากว่าเราจะผ่านบทที่หนึ่งบทที่สองมาได้เนี่ยซึ่งเราไม่ได้อยากรู้ไงแต่ว่าความเข้าใจของเราเนี่ยคืออาจจะต้องอ่านหนังสือทุกตัวหนังสือเพื่อจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจแต่กว่ามันจะไปถึงบทที่ห้าเนี่ยคือคือมันรอไม่ไหวแล้วบางทีเราอาจจะท้อเหนื่อยแล้วก็อาจจะล้มเลิกการอ่านไปในที่สุด ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเนี่ยอ่ะไม่ได้รู้เรื่องแล้วว่าบทที่ห้าที่เราอยากรู้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าอะไรเพราะเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อเราเราไม่อยากรู้ละ
โดยการที่เราจะอ่านข้ามบทแบบนี้ได้เนี่ยก็เหมาะกับหนังสือประเภท non-fiction นะคะ เช่นหนังสือเล่มนี้หรือว่าหนังสือแนวพัฒนาตัวเองต่างๆ หนังสือ Howto หรือว่าหนังสือที่เราเรียนหนังสือในชั้นเรียนปกติเนี่ยก็สามารถได้เช่นเดียวกัน แต่มันก็จะไม่เหมาะกับหนังสือประเภทนวนิยายอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเป็นสตอรี่เรียงต่อกันมาไง ถ้าเราข้ามปุ๊บเราก็จะไม่รู้แล้วว่าอุ๊ยตอนแรกเขาเล่าอะไรมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นำไปประยุกต์ให้ถูกกับประเภทหนังสือด้วยนะคะ มากันถึงในช่วงระหว่างการอ่านหนังสือกันค่ะ ในช่วงการอ่านหนังสือเนี่ยก็จะมีแบ่งย่อยไปอีกสามแบบนะคะ นั่นก็คือการอ่านแบบเชื่อมโยงค่ะ การอ่านแบบเห็นภาพ แล้วก็การอ่านแบบจับประเด็น มากันที่การอ่านแบบเห็นภาพกันก่อนค่ะ การอ่านแบบเห็นภาพเนี่ยไม่ใช่แค่การจินตนาการระหว่างการอ่านหนังสืออย่างเดียวนะคะ ยังรวมถึงการเขียน mind map ออกมาด้วย สำหรับการอ่านแล้วก็จินตนาการภาพไปในหัวด้วยเนี่ยอาจจะเหมาะกับหนังสือแนวนิยาย นวนิยายต่างๆใช่ไหมคะ เพราะว่าหนังสือประเภทนี้เนี่ยก็จะมีการบอกลักษณะของตัวละคร เอ่อ สถานที่ที่อยู่อะไรต่างๆ บรรยากาศสภาพแวดล้อม เมื่อเราอ่านไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นภาพจินตนาการไปตามเรื่องเมื่อเราอ่านเนี่ยเราก็จะเห็นตัวละครคุยกันเดินไปทางนู้นทางนี้ทางนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือประเภทนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เราจะจินตนาการออกมาเป็นภาพใช่ไหมคะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับหนังสือที่เป็นประเภท non-fiction หนังสือ Howto หรือว่าหนังสือที่เราเรียนในชั้นเรียนต่างๆ เพราะว่าหนังสือประเภทนี้เนี่ยบางทีมันไม่ได้มีอะไรส่งเสริมให้เราเนี่ยสามารถจินตนาการออกมาเป็นภาพได้เลย โดยวิธีการจินตนาการสำหรับหนังสือประเภทนี้เนี่ยง่ายๆเลยก็อาจจะเป็นประมาณว่าเรากำลังอ่านให้ตัวเราในจินตนาการของเราฟัง อาจจะเป็นฟีลเล่าเมาให้ฟังจากเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในช่วงก่อนอ่านค่ะ อ่ะ ย้อนกลับไปเรามีตั้งเป้าหมายไว้ว่าการที่เราจะอ่านได้เข้าใจแล้วก็จดจำได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะต้องไฮไลท์หัวข้อสำคัญสำคัญไว้ แต่พอเรามาอ่านจริงปุ๊บ อ่ะ หนังสือบอกไว้เลยว่าการไฮไลท์เนี่ยไม่ได้ช่วยให้การจำของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ จุดนี้เนี่ยต้องเริ่มมอยละ แล้วก็มอยกับตัวเองในจินตนาการเลยว่า อุ๊ย มันไม่ใช่ว่ะแก แล้วมันจะอย่างไงวะ เออ มันไม่ใช่ไฮไลท์ มันไฮไลท์มันไม่ได้ช่วยให้จำ ก็เป็นเรื่องเป็นราวไปอะไรในจินตนาการของเรา หรือว่าอีกวิธีที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีแนะนำไว้นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะจินตนาการว่าเรากำลังคุยกับคนที่เขาเขียนหนังสือเล่มนั้นๆอยู่
โดยหนังสือทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเขียนบอกไว้ใช่ไหมคะว่าใครเป็นคนเขียนใครเป็นคนแต่งแล้วก็อาจจะมีประวัติคร่าวๆแล้วก็อาจจะจินตนาการรูปพรรณสันฐานของเขาขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเขาต้องเป็นคนลักษณะนี้หรือว่าไป search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้แล้วก็ดูจากประวัติผลงานนิสัยของเขาแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนพูดจาประมาณนี้แน่เลยแล้วก็ระหว่างอ่านเนี่ยอาจจะจินตนาการไปด้วยว่าเออเขาเนี่ยกำลังพูดคุยกับเราอยู่โดยการพูดของเขาเนี่ยจะมีน้ำเสียงเป็นยังไงอะไรประมาณไหนแล้วก็จินตนาการไปเลย
มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจดจำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการเขียน mind map อย่างที่เราบอกไป การเขียน mind map เนี่ยหลายคนก็อาจจะพอรู้จักเนาะ นั่นก็คือการเขียนหัวข้อใหญ่ๆแล้วก็ไล่มาหัวข้อเล็กแตกกิ่งก้านสาขาออกไปกันเรื่อยๆ แล้วเราเนี่ยก็อาจจะมีเขียนอธิบายไว้เล็กๆน้อยๆ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเขียนเยอะนะคะ เพราะว่าถ้างั้นมันไม่ใช่ mind map ละ เมื่อเราอ่านหนังสือผ่านไปแล้วสักระยะเวลานึงหรือว่าเราเริ่มเหมือนจะลืมละ เราอยากจะอยากรู้เรื่องนี้อีกรอบนึง เพราะว่าเราจำไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถกลับมาดู mind map ที่เราจดเอาไว้ได้ พอเราเห็นหัวข้อใหญ่ๆใน mind map แล้วเนี่ย เราก็จะพอเก็ตแล้วว่า อ่า การจะอ่านให้เข้าใจแล้วก็จำได้เนี่ย ก็จะมีการแบ่งเป็น สาม ช่วงก่อนอ่านหลังอ่านอะไรต่างๆ ทีนี้เนี่ยมันก็จะช่วยดึงความจำที่เราลืมไปแล้วเนี่ยกลับขึ้นมาได้ค่ะ อย่างต่อมาในช่วงระหว่างอ่านนะคะ นั่นก็คือการอ่านแบบเชื่อมโยงค่ะ การอ่านแบบเชื่อมโยงนะคะ ในนี้เนี่ยเขาก็ได้แบ่งออกเป็น สาม เทคนิคอีกเช่นเดียวกัน โดยก็จะมีการอ่านแบบเชื่อมโยงหนังสือเข้ากับหนังสือด้วยกัน การอ่านหนังสือแบบเชื่อมโยงเนี่ย คุณไดโกะเขาก็ได้บอกไว้เลยนะคะว่าหนังสือส่วนใหญ่เนี่ยเนื้อหามันก็คล้ายๆกัน ถ้าเป็นเรื่องประเภทเดียวกันนะคะ เพราะว่าเรื่องประเภทเดียวกันเนี่ยบางทีมันก็มีรากฐานที่มีเนื้อเรื่องเนี่ยคล้ายๆกัน เนื้อหาที่ออกมาใหม่ในประเภทเดียวกันเนี่ยเล่มเก่าๆเนี่ยก็อาจจะมีเนื้อหาที่คล้ายๆกัน แต่ว่าเล่มใหม่เนี่ยอาจจะมีเพิ่มแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาบางเนื้อหาที่เราอ่านเนี่ยมันก็อาจจะเคยผ่านประสบการณ์การอ่านของเรามาบ้างแล้ว เพราะงั้นเนี่ยหนังสือเล่มใหม่ๆบางเล่มที่เราเลือกมาอ่านเนี่ยบางทีมันก็มีเนื้อหาคล้ายๆเล่มเก่าๆที่เราเคยอ่านแล้ว แล้วก็ดึงประสบการณ์จากที่เราอ่านเล่มเก่าๆเนี่ยมาอ่านในเล่มใหม่ด้วย มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็มีความเข้าใจในเนื้อหาเล่มใหม่เนี่ยได้รวดเร็วแล้วก็เข้าใจได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ การอ่านเชื่อมโยงแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือการอ่านเชื่อมโยงหนังสือเข้ากับตัวเราเองค่ะ อย่างในนี้เนี่ยเขาก็บอกไว้เลยนะคะ เช่น เนื้อหาที่เราเขียนในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมือนหรือต่างกับประสบการณ์ที่เราเคยได้รับในอดีตหรือไม่ อย่างเวลาเราอ่านไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเชื่อมโยงกับตัวเราเองในอดีตค่ะว่าเราเคยมีประสบการณ์อะไรประมาณนี้ไหม อาจจะเหมือนในหนังสือหรือว่าไม่เหมือนก็ได้นะคะ อย่างสมมติเช่นหนังสือเกี่ยวกับการเงินเขาได้บอกไว้ว่าการที่เราประหยัดเงินไว้แล้วก็ไม่ลงทุนเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสร่ำรวยขึ้นนะคะ
เราก็ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าอุ๊ยในอดีตเนี่ยเราก็เคยมีความคิดแบบนี้ว่าเราต้องเก็บเงินไว้เยอะๆสิเราต้องประหยัดเราถึงจะแบบมีเงินเก็บมีเงินใช้ซึ่งพอเรามาอ่านหนังสือเรื่องการเงินเนี่ยเราก็รู้เลยว่าอุ๊ยคือมันไม่จริงนะคะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็จดจำได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ การเชื่อมโยงแบบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการเชื่อมโยงหนังสือเข้ากับโลกค่ะอ่ะ เชื่อมโยงหนังสือเข้ากับโลกคือยังไงเอ่ย ในที่นี้เนี่ยก็คล้ายๆกับการเชื่อมโยงเข้ากับตัวเองในข้อที่แล้วเลยค่ะ แต่ว่าการเชื่อมโยงเข้ากับโลกเนี่ยคืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เคยเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เช่นนะคะ เราอาจจะเคยเห็นเหตุการณ์ประมาณนี้เนี่ยตามข่าวตามโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าหนังซีรีส์อะไรที่เราเคยดูเนี่ย เราก็นำเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้เนี่ยมาเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราอ่านอยู่ค่ะ การอ่านเชื่อมโยงทั้งสามแบบนี้นะคะ เขาก็ได้บอกไว้ว่าเป็นการนำความรู้ของตัวเอง ประสบการณ์แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยมาผูกรวมเข้าไว้ด้วยกันเนี่ยเพื่อที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อหาที่เราอ่านเนี่ยได้เข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถจดจำได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่การอ่านเชื่อมโยงแบบนี้ในทุกๆหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันหนักเกินไปใช่ไหมคะ แถมยังทำให้ความเร็วในการอ่านของเราเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านแบบเชื่อมโยงทั้งสามแบบเนี่ยก็จะเหมาะกับการอ่านเนื้อหาที่เราอยากจะรู้จริงๆ อยากจะเน้น อยากจะจำเรื่องนี้เนี่ยให้เข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาการอ่านแบบสุดท้ายในช่วงระหว่างอ่านนะคะ นั่นก็คือการอ่านแบบจับประเด็นค่ะ การอ่านแบบจับประเด็นเนี่ยเขาก็ได้แบ่งออกเป็นสองขั้นตอนใหญ่ๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยนั่นก็คือการสรุปเพื่อให้เข้าใจภาพรวมของหนังสือเล่มนั้นที่เราอ่านค่ะ การสรุปในที่นี้เนี่ยต้องสรุปเป็นคำพูดความเข้าใจของตัวเราเองนะคะ โดยเราเนี่ยก็จะเขียนสรุปออกมาเป็นประโยคสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาในบทบทนั้นที่เรามีความสนใจค่ะ อ่ะ ตัวอย่างสมมุติเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินนะคะ โดยบทที่หนึ่งของหนังสือเกี่ยวกับการเงินเนี่ยเขาได้พูดถึงเรื่องการมีความสุขโดยการเปลี่ยนวิธีการใช้เงิน เมื่อเราอ่านบทที่หนึ่งแบบสกรีมมิ่งมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็จับประเด็นใจความมาได้ว่า อ๋อ เราอาจจะมีความเชื่อผิดๆที่ว่าการใช้เงินเท่ากับนิสัยไม่ดี ซึ่งมันไม่จริงเสมอไปใช่ไหมคะ เพราะการอ่านแบบสกรีมมิ่งในรอบแรกก่อนเนี่ย แล้วเราก็จดใจความสำคัญของแต่ละบทไว้เนี่ย เมื่อเรากลับมาอ่านเต็มๆอีกรอบนึงเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะอ่านบทไหนก่อนที่เราอยากรู้ แล้วก็เราอยากจะเน้นเรื่องนั้น
เช่นนะคะ เรื่องที่เราอยากรู้เนี่ยอาจจะอยู่บทที่สี่ เมื่อเราอ่านบทที่สี่แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากจะรู้เรื่องบทที่สามต่อแล้วก็กลับไปอ่านบทที่สามก็ได้เมื่ออ่านสามเสร็จปุ๊บอุ๊ยอยากรู้บทที่เจ็ดแล้วก็ข้ามไปเจ็ดก็ได้ค่ะ มันจะทำให้การอ่านหนังสือของเราเนี่ยสนุกแล้วก็รู้สึกว่าไม่น่าเบื่อแล้วก็ได้รู้ตรงจุดที่เราอยากจะรู้จริงๆค่ะ
แถมสิ่งสำคัญเลยเนี่ย เรายังสามารถตัดบทที่เราไม่ได้อยากรู้จริงๆในเรื่องนั้นเนี่ยออกไปได้ แล้วก็ประหยัดเวลาในการอ่านได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาในขั้นตอนที่สองนะคะ นั่นก็คือการตีวงเนื้อหาให้แคบลงค่ะ ในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงการจดโน้ตโดยสรุปเป็นคำพูดของตัวเราเองค่ะ อ่ะ เมื่อเราอ่านภาพรวมในเนื้อหาที่เราอยากรู้มาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาจดภาพรวมในแบบฉบับของตัวเราเองอีกทีนึงค่ะ โดยเราเนี่ยก็อาจจะมาเขียนในแบบฉบับของตัวเราเองเลยว่าเราอยากจะเริ่มพูดถึงเรื่องไหนก่อน โดยเขาก็ได้บอกไว้เลยนะคะว่าการจดโน้ตหรือสรุปด้วยคำพูดของตัวเราเองเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจดจำได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าการจดสรุปแบบใช้คำพูดของตัวเราเองนะคะ มันทำให้เราเนี่ยไม่มีข้อจำกัดในการเขียน แล้วก็อาจจะดึงเนื้อเรื่องตรงไหนมาเขียนก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะดึงเรื่องเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก่อนอ่านหนังสือเนี่ยมาเขียนก็ได้ เช่นเป้าหมายตอนแรกเนี่ยคือเราอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าจะทำยังไงเนี่ยให้เราอ่านแล้วก็เข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยตอนแรกเนี่ยเรามีความเชื่อกับตัวเองเลยว่าอาจจะต้องไฮไลท์หรือเปล่า พอเรามาจดสรุปเนี่ยเราอาจจะเขียนไปได้เลยว่าเทคนิคที่จะช่วยให้เราอ่านแล้วก็จำได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยฉันมีความคิดที่ว่าจะต้องไฮไลท์หรือว่าต้องมีปากกาไฮไลท์หลายๆสีเนี่ยเพื่อจะช่วยให้จำได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ว่าการอ่านที่จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็จำได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีการตั้งเป้าหมายก่อนการอ่านก่อน อ่ะ แล้วก็เขียน เขียน เขียน แล้วก็อาจจะมีการเขียนอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปหรือว่าใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปได้ค่ะ เช่นแบบเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเลิกผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาจดสรุปโดยใส่ inner ของเราไปแบบจัดเต็มเลย แล้วก็อาจจะเขียน point หลักๆของหนังสือเล่มนั้นไปก่อน เช่น อยากเลิกผัดวันประกันพรุ่งต้องลงมือทำเลย อ่ะ ตัวอย่าง แล้วเราก็เขียนอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็ตรงนี้แหละ เราก็ใส่ inner ไปให้เต็มที่เลยว่า ถ้าเราอยากจะอ่านหนังสือให้จบภายในวันนี้เนี่ย เราต้องตั้งเป้าหมายไว้ให้ชัดเจน ถ้าเราอยากจะอ่านหนังสือให้จบเล่มภายในก่อนสอบเนี่ย เราก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจน วันนี้เราต้องอ่านกี่หน้า ถ้าเราไม่อ่านเนี่ย มันจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง เราเคยพลาดมากี่ครั้งเนี่ย จำได้ไหมเนี่ยฮะ ถ้ายังจะทำแบบนี้อีกเนี่ย เราจะอ่านหนังสือไม่จบรู้ไหม เพราะฉะนั้นมันจะ อะไรต่างๆเป็นต้นนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือช่วงหลังอ่านค่ะ เทคนิคในช่วงหลังอ่านเนี่ย นั่นก็คืออ่านแบบตั้งคำถามค่ะ พูดง่ายๆนะคะ นั่นก็คือเราไม่ใช่อ่านหนังสือไปเรื่อยๆแบบไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องอ่านไปแล้วก็ตั้งคำถามกับเนื้อหาที่เราอ่านไปด้วยเรื่อยๆค่ะ แล้วเมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาสรุปคำถามให้กับตัวเองเลยค่ะว่าจากที่เราอ่านไปเนี่ย เรารู้อะไรมาบ้าง เราจำอะไรได้บ้างไหม เราก็เขียนออกมาเป็นหัวข้อต่างๆค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะมี list คำถามเวลาเราอ่านหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราควรจะถามอะไรกับตัวเองบ้างนะคะ โดยในนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อค่ะ โดยเราเนี่ยอาจจะเลือกมาแค่สัก สามสี่ ข้อก็ได้ในหนังสือแต่ละเล่มที่เราอ่านค่ะ ตัวอย่างคำถามนะคะ ก็จะมีเช่น หัวข้อหลักที่เป็นหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้เนี่ยคืออะไร อ่าแล้วก็เขียนไป หรือว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงสำคัญ หรือชื่อหนังสือเล่มนี้ตรงกับเนื้อหาที่อ่านหรือไม่ ถ้าคุณตั้งชื่อหนังสือเองได้เนี่ยจะตั้งใหม่ว่าอะไร อ่าหรือว่าจะเป็นคำถามเมื่อย้อนกลับไปทบทวนเนื้อหาของหนังสือ ส่วนไหนที่โดนใจคุณมากที่สุด อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำถามจาก สิบเจ็ด คำถามที่เขามีให้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ทั้ง สิบเจ็ด คำถามเนี่ยก็สามารถไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันได้เลย นอกจากคำถามทั้ง สิบเจ็ด คำถามแล้วเนี่ย เขายังมีอธิบายเพิ่มเติมย่อยๆเกี่ยวกับแต่ละคำถามด้วยนะคะว่าคำถามประเภทนี้เนี่ยถามเพื่ออะไร แล้วมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจดจำเนื้อหาแล้วก็เข้าใจเนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยได้ดีมากขึ้นได้อย่างไรนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าใครสนใจเทคนิคเกี่ยวกับการอ่านหรือว่าหัวข้ออื่นๆที่เราได้บอกไปตอนต้นเนี่ยแล้วอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านได้เช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือชื่อหนังสือนะคะ เทคนิคการอ่านให้เอามาใช้งานได้เลยค่ะ ของคุณ Mentalist DaiGo ซึ่งคุณไดโกะเนี่ยเราเหมือนเห็นว่าเขาเนี่ยมีหนังสืออีกหลายเล่มเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง ก็ถ้าใครมีความชื่นชอบในตัวของคุณไดโกะเนี่ยหรือเคยอ่านหนังสือเล่มอื่นๆของคุณไดโกะเนี่ยแล้วยังไม่เคยอ่านเล่มนี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาอ่านกันได้ ถือว่าเป็นหนังสือที่เริ่มต้นสำหรับการอ่านได้ดีเลย เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยอ่ะเข้าใจวิธีการอ่านแล้วก็รู้วิธีการเตรียมตัวการอ่านหนังสือจะทำไงให้เราจำได้แล้วเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในหนังสือเล่มอื่นๆที่เราจะอ่านต่อๆไปได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ง่ายๆเลยเนี่ยการที่เราจะนำความรู้ที่เรารู้มาเนี่ยจะทำยังไงให้เราสามารถจำแล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆเนี่ยก็คือเราต้องนำไปใช้จริงๆนะคะ เช่นเทคนิคของเราที่เราใช้ประจำเลยเนี่ย เมื่อเรารู้อะไรมันนะคะ ก็อาจจะเอาไปเล่าให้แม่ฟังหรือเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยอ่ะเริ่มเข้าใจในเรื่องนั้นมากขึ้น แถมยังจะทำให้เราเนี่ยสามารถจดจำเรื่องนั้นเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยมีหนังสือเล่มไหนแนะนำเราก็สามารถคอมเมนต์แนะนำมาได้ หรือว่าอยากให้เรารีวิวหนังสือเล่มไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถบอกมาได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าใครชอบเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์บอกต่อได้ค่ะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรหรือว่าจะหยิบหนังสือเรื่องไหนมาพูดถึงเนี่ยก็รอดูเลยค่ะ เพราะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน